สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับนำโดยมาซาทาดะอิชิอิ ก็ได้ออกเดินทางนะครับ ไปยังกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ตอนนี้ถึงกรุงโซลแล้วครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ใช้เวลาบินจากกรุงเทพไปกรุงโซลก็น่าจะประมาณสัก ห้าชั่วโมงเศษๆนะครับ หลังจากที่ลงเครื่องแล้วนะครับ โปรแกรมวันนี้เนี่ยไม่ปล่อยให้เสียเวลาเลยครับ ทุกนาทีมีค่านะครับสำหรับทีมชาติไทย วันนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโค้ชมาซาดะอิชิก็จะนำพานักเตะทุกคนนะครับลงฝึกซ้อม เพื่อจะให้ปรับสภาพนะครับในการ มาเยือนเกาหลี ซึ่งอากาศเขาเนี่ยแตกต่างจากเรานะฮะ เป็นช่วงอากาศหนาวเย็นเลย ในขณะที่บ้านเรากำลังใกล้จะสงกรานต์เนี่ยอากาศไม่ต้องพูดถึงครับ พอพูดถึงแล้วมันร้อน <laughs> ตอนนี้ แอร์เนี่ยขายดิบขายดีนะครับล้างแอร์ก็ไม่ทันนะครับร้านแอร์เนี่ยจองคิวกันยาวเลย ก็ไปถึงแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะลงทำการฝึกซ้อมทันทีครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราอุ่นใจได้เกี่ยวกับการเตรียมการที่ค่อนข้างจะละเอียด ของมาซาทาดะอิชิ นะครับ ก็อาจจะมีคนสงสัยครับว่าการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย นะครับมันจะมีผลไหมครับกับอันดับ ranking ของทีมชาติไทย มีครับ อันดับ ranking ของทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเป็นแข่งแบบในภูมิภาคเราอาเซียนแบบธรรมดา ก็ ค่าสัมประสิทธิ์มันจะน้อยหน่อย ค่าสัมประสิทธิ์ที่มันสูงสุดก็คือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ รองลงมาหรือใกล้เคียงกันเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์สูงก็คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือเอเชียนคัพที่ผ่านมาเมื่อกี้ฮะ แล้วใกล้เคียงรองลงมานิดหน่อยก็คือรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกนี่แหละครับ การที่เราจะไปชนะหรือไปแพ้เนี่ยมันมีผลต่อ ranking อันดับของเราแน่นอน นะครับได้ยินกระแสข่าวแว่วๆมาเกี่ยวกับเรื่อง อทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งในสายของเขาเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยทีมอิรักนะครับแล้วก็คู่แข่งสำคัญของเวียดนามตอนนี้ก็คืออินโดนีเซีย นะครับเขาอยู่ในสายที่เขาค่อนข้างจะมีโอกาส แต่อินโดนีเซียเนี่ยก็โอนตัวผู้เล่นกันเยอะเหมือนกันครับ มีนักเตะจากทางยุโรปเข้ามาในทีมอินโดนีเซียเนี่ยคิดว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดตัวเลย และยังมีท่าท่าทีที่จะโอนมาเพิ่ม และเวียดนามจะเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยครับในวันที่เราจะเจอกับเกาหลีนี่แหละ เราก็รอดูนะครับเวียดนามเขา ก็มีวิธีคิดเหมือนบ้านเรานะครับอาเซียนเนี่ยคือจริงๆแล้วผมไม่อยากสนใจหรอก เขามองว่าทีมชาติไทยต้องแพ้แพ้เการูดนะครับกับเกาหลีใต้ แล้วตัวเขาเองก็มีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะอินโดนีเซียแล้วก็เข้ารอบไปกับอิรักได้ นะครับมันจะทำให้อันดับ ฟีฟ่าของเขาเนี่ย พุ่งทะยานขึ้นมาแซงหน้าไทยได้อีกรอบหนึ่ง ก็เป็นการคิดในลักษณะของของบ้านเรานะครับ ของเวียดนามก็เป็นเป็นเรื่องวังวนเดิมๆนะที่เราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวหรอก อ่าเราจะแพ้เราจะชนะ ranking เราจะขึ้นลงอย่างไรเนี่ย เรามองตัวเราดีกว่านะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ อยากจะปรับ mindset กับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่านจริงๆว่า ไม่ต้องไปมองในจุดนั้นหรอกครับ เหมือนเราไปแข่งเอเชียคัพเห็นไหมครับ เราไม่ได้คิดถึงเรื่อง ranking เราไม่คิดถึงเรื่องแซงเวียดนาม เราไม่เคยคิดถึงเรื่องเบอร์หนึ่งของอาเซียนเลย เราทำดีที่สุด เรามีวินัยที่สุด เราไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องวินัยในการเล่น นะครับโค้ชอิชิเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเป้าหมายอยู่ แต่มันไม่ใช่เรื่องออกออกออกมาข้างนอกนำหน้าหรือมาโปรโมทอะไร เห็นไหมครับ แค่เราเสมอสองนัดชนะหนึ่งนัด แล้วก็แพ้หนึ่งนัด ในเอเชียนคัพเข้ารอบ นะครับได้มันก็สามารถทำให้ทีมเราเนี่ยกระโดดขึ้นมาทันทีครับสิบสองอันดับ คืออิชิเขามีแนวคิดในการทำดีที่สุดแมตช์ต่อแมตช์ครับ แล้วก็วางแผนนะฮะเท่าที่ผมดูนะผมผมประเมินการทำงานของโค้ชอิชิเนี่ย เขาวางแผนในการประเมินแมตช์ต่อแมตช์และเขาอ่านทัวร์นาเมนต์ครับ คือวิธีการทำงานของโค้ช นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นโค้ชที่มีความรู้ผมต้องกราบขออภัยด้วย ผมไม่มีความรู้เท่าท่าน แต่ที่แท้ที่แท้จริงนะฮะในการบริหารจัดการในทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในองค์กรใดๆก็ตามแต่ ผู้ที่เป็นโค้ชนะฮะหรือผู้ที่เป็นกุนซือเนี่ย นะครับ จะต้องมองอย่างรอบคอบ คลิปที่ผ่านมาคลิปสองคลิปผมพยายามมองภาพรวม ระดับทัวร์นาเมนต์ให้ให้ท่านผู้ฟังที่เคารพฟัง ว่าตารางจากการจัดการแข่งขันเนี่ยมันมีมีลักษณะแบบไหน ซึ่งมันส่งผลกระทบละเอียดอ่อนมากเกี่ยวกับด้านจิตวิทยา และผลแพ้ชนะและการเข้ารอบ ดังนั้นเนี่ยวิธีคิดของอิชิผมมองแล้วครับว่าการที่เขาเล่นแบบตั้งรับก็มีแบบบุกก็มีในในในบางแมตช์ และมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างๆนานาเนี่ยอิชิ ไม่ได้คิดเพียงแค่ passion ในลักษณะว่าจะเป็นเจ้าอาเซียน หรือว่าจะ ได้ ranking เท่าไหร่ ถ้าคิดแบบวิธีนั้นนะก็คือบุกตะลุยจะเอาชนะอย่างเดียว นี่มันเป็นผลทำให้กองหลังเรารั่วตลอดมา วิธีคิดที่แท้จริงคือ นะฮะมันเป็นการมองตัวเอง พยายามพัฒนาตัวเองไปแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ และใช้ความฉลาด ความละเอียดในการมองว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องการอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญสูงสุด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มีการเรียงเรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็เล่นเพื่ออะไร ไม่ใช่มีว่ามีตัวผู้เล่นดีๆเขาจะอัดลงอัดลงแล้วก็จะเอาชนะให้ได้ โดยการจินตนาการโดยที่ไม่มองถึงเรื่อง ระบบของฟิตเนสร่างกายหรือระบบของความฟิต ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นองค์ประกอบที่มันสมเหตุสมผลในการที่ เราไปเจออุซเบกิสถานเนี่ย ถ้าเราจะอัดเลยครึ่งแรกเนี่ยกำลังของอุซเบกิสถานเขาตัวใหญ่กว่าเราเนี่ย เราก็ควรจะตั้งรับก่อนในครึ่งแรก แผนการของอิชิมาถูกหมดแล้วครับ มันไปพลาดนิดเดียวเจ้าเบอร์ไอ้เจ้าตัวเล็กเบอร์ยี่สิบสองอ่ะ ขึ้นมาจากยูยี่สามของอุซเบกิสถานดันมายิงเราได้ ถ้าไม่ถ้ายิงไม่ได้ได้เรื่องครับ ครั้งนั้นนะแผนการของอิชิเกือบสำเร็จมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแพ้อุซเบย์ ในช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวไทยหลายๆคนก็บอกไม่ไม่เสียใจเลยทำดีที่สุดแล้ว นี่แหละครับคือความฉลาดไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันอัดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราก็ต้องมีวิธีในการที่จะเอาแต้มจากเขา นี่แหละครับคือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยไปคิดเรื่อง ranking ไม่เคยไปคิดถึงเรื่องระดับโลกเจ้าอาเซียนเหมือนกับเพื่อนบ้านเราคิดหรอกครับ มันจะมาเองอะฮะทำดีเดี๋ยวมันมาเอง แล้วถ้าเราคิดแค่นี้เราก็จะพอใจแค่เจ้าอาเซียนหรือพอใจแค่ระดับ top ร้อย แต่ความจริงผมคิดว่าทีมชาติไทยไปได้ไกลกว่านั้นครับ ทีมชาติไทยน่าจะอยู่ระดับถ้าจะให้ดีที่สุดต้องระดับ top ห้าสิบ up ครับ ห้าสิบ up เหมือนแต่ก่อนเราได้เคยได้สี่สิบสามนะไม่ใช่ไม่เคยได้นะต้องห้าสิบขึ้นไปครับซึ่งจะเป็นระดับที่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 ช้างศึกควรจะเป็น และสิ่งที่มันเหนือกว่าเจ้าอาเซียนคือการไปบอลโลกครับเราอยู่ในสายที่ยากลำบากนะ ในการที่เราต้องมาเจอทั้งเกาหลีและต้องมาเจอทั้งจีน นะครับถึงแม้ว่าคือพูดตรงๆอ่ะใจผมลึกๆนะ จีนเนี่ยใช่ครับตัวผู้เล่นเขาสูงใหญ่ แต่ผมไม่ไม่ ไม่เคยคิดเลยว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะจีนไม่ได้นะครับ ดังนั้นการที่จะผ่านเข้ารอบกับเกาหลีเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราจะไปอ่านเกมพลาดแล้วกันว่าถ้าจะเข้ารอบกับเกาหลีเราแค่ไป เราแพ้เกาหลีสองครั้งก็ไม่เป็นไร ตอนแรกผมคิดอย่างนั้นแหละครับ พอมาดูดีๆแล้วโอ้โหเกาหลีชนะเราสองนัดเนี่ยเขาเข้ารอบเลย พอเขาเข้ารอบเลยอีกสองแมตช์ที่เขาจะเจอจีนกับเจอสิงคโปร์เนี่ย ทัวร์นาเมนต์เนี้ยเนี่ยมันกระพริบตาไม่ได้เลยนะครับ แค่แต้มเดียวหรือว่าลูกได้เสียเนี่ยมันก็มันก็เฉือนกันแล้วกับจีนตอนนี้เพราะเราดันพลาดไปแพ้จีนมาแมตช์หนึ่งอะ ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือต้องแบ่งแต้มจากเกาหลีให้ได้ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้อง มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบพระคุณสำหรับการไลค์การแชร์ มีเพื่อนคนหนึ่งฮะมาถามคำถามดั้งเดิมเก่าแก่ผมทราบดีครับ ต้องกราบเรียนนะฮะคนที่รู้แล้วก็ก็ ก็ต้องขออภัยด้วย มีมีคำถามจริงครับว่าเราจะไปฟุตบอลโลกได้อย่างไร นะครับผมจะพูดให้ฟังสั้นนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขามีโควต้าแค่ สี่จุดห้า ทีมตอนนี้ปีนี้มี แปดจุดห้า ทีมครับ ระบบจัดสายการแข่งขันและคัดเลือกไปเตะฟุตบอลโลกเนี่ย มันจึงง่ายขึ้น ง่ายขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไอ้ความยากนี่มันหลอกหลอนเรามาแปดสิบปีแล้วมันยากเหมือนสมัย คุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ยเขาเอาไปแค่ทีมเดียวครับ ต่อมาก็สองทีมครับ คิดดูสิครับประเทศในย่านเอเชียเราสี่สิบกว่าประเทศเนี่ยเขาเอาแค่ทีมเดียวอะ คือมันหมดโอกาสจริงมันมันเกินฝันจริงๆอะ แต่ตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยเราเราไม่พูดถึง ranking นะเราอยู่ประมาณระดับที่สิบเจ็ดของเอเชีย แต่เขาจะเอา แปดจุดห้า ทีมไปนะครับแต่มันในระหว่างการสะสม ranking เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับการแบ่งสายมันง่ายขึ้น ถ้าเราเอาคร่าวๆถ้าเราสามารถ นะครับฟังดีๆนะครับที่ท่านท่านยังไม่ทราบเนี่ย ถ้าเราสามารถเข้ารอบนี้ไปได้นะเขาจะเอาสองทีม ตอนนี้เรากำลังแข่งกับจีนเนี่ยฟังง่ายๆเลย คะแนนเราอยู่เหนืออ่าคะแนนเราเท่ากับจีนแต่ลูกได้เสียเราดีกว่าจีน ส่วนเกาหลีเนี่ยเขาเขาอันดับหนึ่งลอยลำครับเขาจะมีเขามีหกแต้มเหนือกว่าเราสามแต้ม ถ้าเข้ามาชนะเราสองสองแมตช์เนี่ยเขาเข้ารอบทันที ไม่ว่าเขาจะมีมีการแข่งขันกับจีนกับ สิงคโปร์อย่างไรก็ตามแต่ ตอนนี้เราหวังเข้ารอบไปอันดับสองครับคือคือเข้ารอบ โดยการ โดยการมีคะแนนเหนือจีนให้ได้ ตอนนี้เราดันไปพลาดท่าแพ้พ่ายแพ้จีนไปเป็นหนึ่งแมตช์ แต่จีนน่ะก็แพ้เกาหลีมาแล้วหนึ่งแมตช์ มันทำให้คะแนนเรากับคะแนนเขาเท่ากันกับจีนนะ แต่เกาหลีต้องไปเจอจีนอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะครับ เราอย่าให้เกาหลีชนะเราทั้งสองแมตช์เพราะว่าเกาหลีจะลดความเข้มข้นในการเจอกับจีนในในแมตช์เดือนมิถุนายน เขาจะเอาแค่สองทีมครับ ในการเข้ารอบไปเราหวังจะเข้ารอบไปกับเกาหลี แล้วมันง่ายยังไง คือมันก็ไม่ง่ายหรอกครับ แต่มันไม่ถึงกับยาก รอบต่อไปถ้าเราเข้ากับเกาหลีไปได้ เข้ารอบไปได้เป็นรอบที่สามนะเขาเรียกว่ารอบคัดเลือกรอบที่สามเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็นสามสายสายละหกทีมครับ สามสายนี่แยกขาดเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกัน เราอาจจะเจอทีมไหนก็ได้ในหกทีมเนี่ย แล้วเขาจะเอาสองทีมเข้าไปเตะฟุตบอลโลก เราเป็นสองในหกได้ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันยากไหม เอาหกทีมมาอาจจะเจอเวียดนามก็ได้ ยืนหัวแถวนะครับ เป็นตัวยืนเนี่ยอาจจะเป็น อ่าอิหร่านก็ได้ หรืออาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้อยู่หัวแถวเราก็ปล่อยเขาเถอะครับ อย่าไปแย่งกับเขาเลย ระดับนั้นน่ะ เขาระดับ top ห้าเอเชียแล้วให้เข้าไป แต่อันดับสองเราต้องแย่งอันดับสองให้ได้ครับ แย่งอันดับสองคือเรามาแย่งกับอีกสี่ทีม ศักยภาพเราสามารถเอาชนะทีมกลางอย่างบาเรนได้ไหม นะครับ สามารถเอาชนะทีมกลางอย่างคีร์กิสถาน หรือเอาชนะทีมกลางอย่างเวียดนามนี้ได้ไหม สี่ทีมอะที่อยู่กับสายเราเนี่ย เป็นการตัดอ่าเป็นการเตะนัดเหย้านัดเยือนครับ ไม่มีการตัดเชือก ไม่มีการชิงชนะเลิศครับ ไม่มีการไม่ไม่มีการไขว้สายด้วย การเตะแบบนัดเหย้านัดเยือนเนี่ย ผมวิเคราะห์มาหลายครั้งแล้วว่าแบบอิชิเขาถนัดครับ ท่านลองจินตนาการถึงมันสมองของอิชิ นะครับ ที่จะพาทีมชาติไทยของเราที่กำลังพีคๆเนี่ยในระยะนี้เนี่ยไปเจอกับทีมระดับกลางๆของเอเชีย นะครับ อย่างบาเรน อย่างเวียดนาม อย่างทาจิกิสถานดูสิครับว่า เราจะสามารถต่อกรกับเขาแบบนัดเหย้านัดเยือนแล้วเก็บคะแนนชนะเขาได้ไหม ถ้าทำได้นั่นแหละครับ เราจะได้ไปบอลโลก พอจะนึกภาพออกนะ เราไม่ได้ไปแข่งกับ ทีมในย่านเอเชียทั้ง สี่สิบ ประเทศเลยนะครับ เราไม่ได้ไปแข่งกับเขาเพื่อจะเอาแค่ทีมเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้ารอบได้เนี่ย เราไปแข่งกับ คือพูดง่ายๆว่า ห้า ทีมเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยปล่อยเขาไปเลยครับ หก ทีมอ่ะ เราจะเอาอันดับสองเราไปแข่งกับอีก สี่ ทีมในระดับกลางๆเนี่ย เขาจะเราจะแข่งแค่สี่ทีมเพื่อจะไปบอลโลกอ่ะ ในทัวร์นาเมนต์นัดเหย้านัดเยือนท่านทำได้ไหมแต่ผมเชื่อนะอิชิทำได้ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าไทยมีโอกาสไปฟุตบอลโลกใครบอกว่าไม่มีโอกาสครับ แข่งกับสี่ทีมระดับกลางๆของเอเชียและเราทำคะแนนนัดเหย้านัดเยือน ให้เราไปบอลโลกเนี่ย ผมคิดว่าชั่วโมงนี้เนี่ย passion เราดีที่สุด นะครับในย่านเอเชียเลยนะฮะในการเตะอยู่ในระดับต้นเลย passion เราและโค้ชเราเก่งนะฮะ ผมเชื่ออิชิทำได้ครับ แข่งกับอีกสี่ทีมระดับกลางของเอเชียแล้วเราจะไปบอลโลกนะผมคิดว่าอิชิทำได้ซึ่งมันแตกต่างจากยุคคุณปิยพงศ์ซึ่งจะต้องแข่งกับสี่สิบประเทศแค่เอาแค่สี่สิบทีมนะฮะ ที่จะเอาแค่ประเทศเดียวอะไปแข่งบอลโลก ตอนนี้จากสี่สิบทีมเนี่ยเหลือแค่สี่ทีมคุณเห็นไหมครับว่ามันง่ายกว่าสิบเท่าอ่ะ ของในอดีตในการไปฟุตบอลโลกเมื่อมันง่ายกว่าสิบเท่าผมถึงใช้คำว่าโอกาสที่เราจะไปฟุตบอลโลกเนี่ยมีมากที่สุดในรอบแปดสิบปีไงครับ เพราะว่าการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยมันมีสาม step นะรอบสามรอบสี่แล้วก็รอบห้ามีการเพลย์ออฟอีก อันนี้ผมพูดให้ฟังแค่รอบสามที่เราจะเข้าไปต่อไปเขาจะเอาเขาจะเอาหกทีมแล้วครับไป คุณว่ามันยากไหม ผมบอกว่าครับมันไปง่ายไปง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบแปดสิบปีของการไปบอลโลกแล้วครับครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวนะฮะ ให้ฟุตบอลไทยเตะกับเกาหลีเสร็จก่อน ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และการเตะกับเกาหลีครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นลู่ทางแล้วครับว่าเราจะเข้าไปยังไงและผลการแข่งขันในแต่ละสายแต่ละสายเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับว่า โอกาสที่เราจะเจอใครบ้างเนี่ยมันจะชัดเจนตอนประมาณช่วงเดือน อ่าแมตช์ประมาณมิถุนาเนี่ย เราน่าจะรู้ละ ตรงนั้นผมจะวิเคราะห์ชัดๆเลยครับผมจะเรียงมาหมดเลยประเทศไหนมั่งในเอเชียที่เข้ารอบ แล้วมีโอกาสจะเจอเราอย่างไรเนี่ยถ้าเจอแล้วจะเป็นอย่างไรนั้นสนุกครับ ผมจะวิเคราะห์เชิงลึกให้ฟังเลยนะครับด้วยเหตุด้วยผลนะ ผมผมไม่มีปัจจัยภายนอกนะ เพราะผมไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลปัจจัยภายนอกผมไม่มี แนวโน้มโน้มเอียงในเรื่อง การชอบตัวผู้เล่นการโน้มเอียงผมไม่มีครับ ผมมีอย่างเดียวคือผมรักช้างศึก ตรงไปตรงมาครับวิธีวิเคราะห์ของผมเนี่ย แล้วเราจะรู้ว่าเราจะเป็นไงแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยเราถึงแม้ว่าจะถูกมองจากเพื่อนของเราอย่าง เวียดนามอินโดนีเซีย หลายประเทศเขามองว่าเราเสียเปรียบจีนแต่ผมบอกไว้เลยครับ ใจลึกๆของผมเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ต้องคิดอะไรมากคิดคิดง่ายๆเลย เอาแต้มจากเกาหลีให้ได้ ถ้าทำสำเร็จจีนจบครับงานเนี่ยเราได้เข้ารอบแน่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับและเราต้องคือคือเอาแต้มจากเกาหลีให้ได้ แล้วก็อัดจีนให้ได้แค่นั้นแหละ นะครับส่วนสิงคโปร์เราลุ้นเลย สิงคโปร์จะเจอกับจีนวันเดียวกันกับที่เราเจอกับเกาหลี สามคู่นี่โฟกัสเลยครับ